โอเคค่ะ วันนี้นะคะมิวก็จะมาพูดถึงสมุนไพรนะคะ ทุกคนหันมามองถึงสมุนไพรไทย หรือว่าตัวช่วยต่างๆ ที่แบบว่าค่อนข้างทำมาจากธรรมชาติเนี่ย เอามาช่วยดูแลรักษาสุขภาพใช่ป่ะ ตอนช่วงก่อนก็ทำเคมีเยอะมาก ก็คือทำสีผมหนักมาก ถ้าเพื่อนๆดูคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมา ไม่เพียงแค่สีผมนะคะ ก็ยังมีทำเล็บ อันนี้คือทำตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมิวถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งเลยที่มีเคมีสะสมในร่างกายค่อนข้างจะเยอะนะ
แล้วก็วันหนึ่งมิวก็รู้สึกว่าแบบมันควรจะมีการดีท็อกซ์ไหมมิวเลยลองไปศึกษาว่ามันจะมีตัวช่วยอะไรบ้างจนไปเจอศาสตร์ของแบบสมุนไพรพวกศาสตร์หมอแมะอะไรเงี้ยคือ
อย่างหมอแมะเขาก็จะเป็นศาสตร์ที่ใช้ภูมิปัญญาเก่าของคนจีนเขาจะมีการแบบว่าตรวจชีพจรแล้วก็จะทราบว่าเราอ่ะควรจะยังไงเงี้ยมันก็เหมือนกับเป็นตัวช่วยนะอีกศาสตร์หนึ่งที่เขาก็จะแบบว่าใช้สมุนไพรอ่ะมาในการรักษาทีเนี้ยเราก็เอ๊ะเราจะไปหาหมอแมะหรอก็ไม่มีความรู้เรื่องนั้นอีกนะ
เราอยากจะดีท็อกซ์สารเคมีออกจากร่างกายมันก็เลยลองไปดูว่าแบบจะมีสมุนไพรอะไรที่ช่วยเรื่องพวกนี้ได้เงี้ยคือมันก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะเท่าที่อ่านเจอก็จะมีพวกมะขามเทศมีว่านหางจระเข้พวกส้มแขกขมิ้นชันอะไรเงี้ยก็คือ
มีฤทธิ์ที่ช่วยแบบว่าล้างสารพิษออกจากร่างกายได้ แต่แบบทำเองก็คงทำไม่เป็นกลัวกินไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไปเจอของปรัชญานะคะ เป็นตัวนี้ dotoka นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ตอบโจทย์ปัญหาที่มิวต้องการนะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่หลักๆจะมีส้มแขกนะคะโสมไซบีเรียมะขามป้อม แล้วก็ psyllium husk นะคะ แต่มันไม่ได้มีแค่นี้นะ ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะเขาจะ list มาเลยว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างกี่มิลลิกรัมที่บรรจุอยู่ในนี้ ซึ่งเพื่อนๆมันเยอะมาก ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะ ถ้าใครกำลังแบบว่าเหมือนตามหาตัวช่วยคล้ายๆมิวนะคะ ซึ่งตัวนี้นอกเหนือจากที่จะช่วยดีท็อกซ์สารเคมีแล้วนะคะ ก็ยังช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วย ปรัชญาผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ได้มาตรฐานการผลิตแบบ GMP นะคะ ถ้าเราไปนำพวกสมุนไพรมาต้มกินเอง มันอาจไม่ถูกต้องอะ่ะ เราค่อนข้างจะไม่มีความรู้ แต่ว่าเราก็ให้คนที่แบบว่ามีความรู้แล้ว มาทำให้เรากินอย่างเงี้ยมิวก็ว่ามันง่ายดี แล้วก็ปลอดภัยดีนะคะ ไม่มีแบบความเหม็นเขียว ไม่มีแหวะ ไม่มีอะไรอย่างงี้ คือมันทานง่ายเนาะ บรรจุมาเป็นแคปซูลให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วย ทำให้ระบบขับถ่ายแข็งแรงนะคะ ช่วยขจัดความร้อนชื้นแล้วก็สารตกค้างต่างๆ ที่อยู่ตามลำไส้เราเนาะ ช่วยบรรเทาแล้วก็ป้องกันอาการท้องผูกด้วยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องลำไส้ระบบขับถ่ายสามารถที่จะเลือกรุ่นนี้เป็นตัวช่วยได้เนาะ ใน1กล่องเนี่ยก็จะบรรจุมาทั้งหมด 30 แคปซูล แต่สำหรับบางคนที่อาจจะเคยได้ยินหรือว่าเคยเห็นยี่ห้อปราชญาแล้ว แล้วก็ถามว่าปราชญาดีไหมนะ พอทานมาเนี่ยเกือบจะหมดละ ก็ถือว่าดีมากระบบขับถ่ายดีขึ้น ไม่ท้องผูกแล้ว แล้วก็เวลาตด ไม่มีกลิ่นเหม็นให้มันรบกวนใจเราอะขวดนี้นะคะปรัชญา dotoka นะคะแต่อย่างที่บอกว่าปรัชญามีหลายสูตรมากๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปในที่ www.prachyaherb.com ได้เพื่อหาสูตรไหนนะคะที่ตอบโจทย์ปัญหาที่ตัวเองกำลังเจออยู่ได้เลยนะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูว่า เราจะหาอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีกนะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะบ๊ายบาย